สตาร์หัวเหลืองครับ หัวเหลืองเป็นสตาร์บุตรชัดอันนี้ครับ แต่ดาวจะเล็ก น้ำหนักประมาณ8กะรัต75ประมาณนะครับ ก็ถ้าคนชอบหัวเหลืองก็จะออกเหลืองเลยครับ ข้อหัวเหลืองจะเทียบกับ เม็ดนี้นะครับ กับกัน อันนี้มันเป็น ยอดมันนะครับจะออกสีเหลืองชัด เป็นยอดแต่มันก้นสูงนูนนะครับ ดาวก็เลย ไม่ เหมือนพลอย หน้ากว้างนะครับหน้าแบน อันนี้ออกเหลือง ตาบุตรตอนนี้ก็หายากเต็มทีนะครับ เพราะเป็นพลอยไม่ได้เผานะครับ แบบนี้ก็ ถ้าคนชอบเหลืองตาบุตรยอดเหลืองก็อีกแบบหนึ่งนะครับสวย ก็ใช้ได้ตอนนี้ ประมาณ8กะรัต75หรือ80อะไรเงี้ย70ถึง80ก็โอเคครับ ดาวก็ชัด ดาวก็ชัดนะครับก็เหลืองชัดนะทำตัวเหลืองก็เหลืองชัด ก็เหลืองชัด สวัสดีครับ ครับพี่อุ โทรมาครับว่า ครับ ก็ไปเช่าบ้านใหม่ไว้2ห้องนะครับ ตกลงไม่ได้ซื้อแล้วตรงนี้มันทำเรื่องไม่ผ่านแล้วก็บ้านเขาทรุดโทรม เยอะ แล้วก็เลยเช่าเดือนละ 4,000 ครับเดือนละ2ห้อง 4,000 ตรงข้ามครับ ก็วันนี้ไป ดูอยู่ ตรงข้อก็ปัญหาเยอะครับรายละเอียดยิ่งไม่ผ่านใหญ่เลยผมเดินบัญชีมันน้อยอ่ะเพราะเราไม่ค่อยเอาเงินเข้าบัญชี